เรือนไมล์ รถ innova นะครับเรือนไมล์รถ innova ก็ ส่งมาจากต่างจังหวัดนะครับ แพ็คใส่กล่องมานะครับส่ง j&t ก็เดี๋ยวมาตรวจเช็คดูนะครับว่าเสียอย่างไร ครับก็เอามาลองตรวจเช็คนะครับ ต่อไฟเข้าเรียบร้อยเปิดนะครับ เปิดเข้าเรียบร้อยก็ มีไฟติดอยู่ไม่กี่ดวงนะครับที่เหลือก็ดับหมดนะครับ ก็คืออาการดับ สักพักติดนะครับเดี๋ยวจะทำการซ่อมนะครับ จะทำการซ่อมนะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟเข้านะครับเปิดไฟเข้า เปิดไฟเข้านะครับ ก็เพราะว่าเข็มนี่ ถอดออกมาแล้วนะครับเสียบในตำแหน่งที่ต่ำกว่าเลขศูนย์นะครับ เข็มนี้ก็เสียบต่ำนะ นะครับคือเสียบผิดหมดเลยแสดงว่ามีการถอดออกมาแล้วนะครับรื้อออกมาแล้ว อันนี้ก็ต่ำนะครับตัว E นี่ก็ต่ำกว่าตัว E นะครับ เข็มความร้อนก็เหมือนกันนะครับเสียบผิดเสียบต่ำหมดเลยนะครับ เดี๋ยวลองเทสเข็มดู อันนี้ สามพัน รอบ อ่าโอเคมันต่ำนะครับจริงๆตั้งไว้ สี่พัน นะครับแต่ว่าเขาเสียบต่ำมันก็เลยขึ้นแค่ สามพัน อันนี้ก็อ้าวเข็มนี้ไม่ขึ้นนะครับมันติด ไม่รู้ว่าใส่ไม่ถูกหรือเปล่านะครับไปติดอะไรหรือเปล่าหรือมอเตอร์มันเสีย อันนี้เดี๋ยวต้องถอดมาดูอีกทีหนึ่ง อ่า เข็มความร้อนนี่ปกติก็ตั้งไว้ตรงกลางนะครับแต่อันนี้มันไม่ขึ้นเลยนะ เดี๋ยวต้องเทสดูนะครับไม่รู้ว่าอะไรเสีย เข็มน้ำมันนี่ก็เหมือนกันนะต้องขึ้นไฟเตือนน้ำมันหมดถังนะครับ นี่ก็ไม่ขึ้นนะครับ น่าจะมีการเสียต้องถอดมาดูนะครับไม่รู้ว่ามอเตอร์เสียหรือเปล่า ครับผมโอเคครับ ครับหลังจากผมแกะออกมา ทำการ เสียบเข็มใหม่นะครับเสียบเข็มใหม่ ก็ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเปิดไฟเข้านะครับ ของเดิมเสียบเข็มไม่ดีนะครับ เปิดเสียบเรียบร้อยแล้วไมล์เก้าเก้าสี่ห้าหนึ่งนะครับเก้าเก้าสี่ห้าหนึ่ง ความเร็วขึ้น สี่พัน แล้วนะครับพอเสียบใหม่ให้มันตรงเลขศูนย์ แล้วก็ เอาเมื่อกี้วัดรอบนะครับอันนี้ความเร็วสองร้อยนะครับ สองร้อยก็ต้องมาลงเลขศูนย์โอเค เข็มน้ำมัน เข็มน้ำมันนี่มันก็ไม่ขึ้นไฟเตือนนะครับ จริงแล้วมันควรจะขึ้นไฟเตือนนะ ส่วนเข็มความร้อนนี่อยู่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวเข็มน้ำมันนี่ เดี๋ยวลองปรับอีกหน่อยให้มันลงมา เดี๋ยวนะครับขอปิดนิดนึง ก็ยังไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นไฟเตือน ขึ้นแล้วนะครับขึ้นไฟเตือนแล้วโอเค เข็มน้ำมันอินโนวา นะครับก็คือไม่ได้เสียขึ้นไฟเตือนได้นะครับ ก็ตอนเราเสียบเข็มใหม่นะครับ โอเคครับ ก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะสำหรับไมล์ตัวนี้เลขไมล์เก้าเก้าสี่ห้าหนึ่ง เรือนไมล์อินโนวานะครับเก้าเก้าสี่ห้าหนึ่งนะครับอันนี้ผมปิดฝาครอบแล้วนะ โอเคนะครับก็ ลองเทสเข็มไปสักหน่อยหนึ่ง สี่พัน รอบความเร็วสองร้อยโอเค เข็มน้ำมันขึ้นไฟเตือนหมดถังนะครับเข็มความร้อน อยู่ตรงกลางนะครับโอเคครับก็ถือว่าเรียบร้อย โอเคเรียบร้อยครับก็เดี๋ยวแพ็คส่งครับ